49 ปีที่แล้วครับหนังเรื่องอ้อมอกพ่อ ของจิรบันเทิงฟิล์มนะครับเป็น ผู้สร้างคุณจิรวรรณกัมปนาทแสนยากรนะครับคุณจรัญพรหมรังสี เป็นผู้กำกับการแสดง หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมปี 2519 ที่ศาลาเฉลิมกรุง นี่เขาก็ถ่ายไตเติ้ลให้เห็นสถานที่ ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยว ราชดำริอาเขตในสมัยก่อนนะครับกรุงเทพเมื่อ 49 ปีก่อนหน้านั้นเมื่อสักครู่ก็เป็น โรงแรมดุสิตธานีซึ่งก็รื้อไปแล้วราชดำรินี้ก็ไม่มีนะครับ ก็บางท่านสงสัยบางท่านยังไม่เคยทราบก็ อยู่ตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ในปัจจุบันนะครับ นี่เป็น ชุมชนแออัดนะครับหรือว่า เห็นเสากระโดงเรือนี่น่าจะเป็นท่าเรือคลองเตยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าสลัมแต่ว่าตอนหลังก็ให้เปลี่ยนเป็นเรียกเป็น ชุมชนแออัดนะครับเพื่อให้ดูดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเขาก็ถ่ายไปทั่วนะครับหนังเรื่อง อ้อมอกพ่อนี่เป็นหนังที่ สะท้อนชีวิตนะครับบางคนบอกว่ามีลูกมากจะยากจนนะครับจริงๆก็จริงนะครับแต่ถ้าทำงานทุกคนก็ไม่ยากจนนะครับ ก็ต้องส่งเสริมกันให้มีการศึกษานี่ฟู้ดแลนด์นะครับเมื่อสักครู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่ ภายในฟู้ดแลนด์นะครับ หนังเรื่องนี้สมบัติเมธานีจะมีลูกเยอะนะครับแล้วก็ หาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะครับก็เลยทำให้เหมือนชีวิตต้องรันทดสักหน่อยนะครับ บางทีคนเห็นตัวอย่างก็กลัวนะครับจริงๆอันนี้แดนเนรมิตนะครับจริงๆถ้ามีลูกเยอะแล้วช่วยกัน เหมือนคนจีนนะครับเขามีลูกเยอะเขาช่วยกันทำมาหากินก็จะ ครอบครัวก็จะเจริญ ทุกวันนี้ประชากรลดนะครับเพราะว่านโยบายมีลูกมากจะยากจนนี่แหละครับที่ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับเป่าใส่หู คนก็เลยมีลูกกันแค่2คนหรือคนเดียวบางคนไม่มีเลยนะครับเป็นโสดทั้งชีวิต ประชากรชาวไทยก็จะลดลงนะครับก็เป็นเรื่อง ทางเศรษฐกิจทางสังคมนะครับนี่ไปถ่ายที่ แดนเนรมิตนะครับ แดนเนรมิตในปี 2019 นะครับ มี รถ ขวัญใจของ เด็กๆนะครับ ไม่เฉพาะในกรุงเทพนะครับในต่างจังหวัดนี่เห็นจากหนังนี่จะร้องนะครับบอก อยากให้พ่อให้แม่พามาเที่ยวแดนเนรมิตในกรุงเทพนะครับ นี่ครับดูนะครับ เป็นอะไรที่ เด็กๆเห็นแล้วอดไม่ได้นะครับต้องเล่นนะครับเขาเรียกว่าเครื่องเล่นต่างๆนี่ ต้องเล่น เรื่องนี้เขา ทำเป็นครอบครัวนะครับให้มีผู้ใหญ่มาด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนพาเด็กมาเที่ยวด้วยนะครับ แต่ละอย่างนี่สมัยนั้นที่ผมเข้าใจว่าซื้อตั๋วครั้งเดียวแล้วเข้าไปเล่นได้หมดนะครับจริงๆเครื่องเล่นต่างๆนี่ต้อง ซื้อตั๋ว สมัยที่ผมมาเรียนรามแล้วปี 2524-25 นี่ ไปยืนดูที่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เห็นแต่ในหนัง เข้าไปต้องเสียเงินเยอะนี่ยืนดูก่อนนะครับเพราะว่าใจก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วกลัว บางทีเห็นเพื่อนเล่นแล้วเสียวนะครับกลัวหัวใจวายตายก่อน <laughs> กลัวตั้งแต่เด็กนะครับโตมาก็ดูจากหนังปัจจุบันไม่มีนะครับแดนเนรมิตตรงนี้เขาเหลือแต่ตัวปราสาทเทพนิยายเครื่องเล่นนี่ย้ายไปอยู่ที่น่าจะเป็นดรีมเวิลด์นะครับอยู่ที่ธัญบุรี ตรงนี้คือโรงพยาบาล ราชวิถีนะครับ ต้องอ่านว่าราชวิถีบางคนบอกว่าถ้าอ่านราชวิถี <laughs> ก็ ไม่รู้ครับสมัยก่อนเวลาอ่านเนี่ยชอบอ่านถนนราชดำเนินโรงพยาบาลราชวิถี นี่ครับป้ายโรงพยาบาลจะอยู่ขวามือนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวคนบอกพูดผิดโรงพยาบาลนะครับเวลาพูดเล่นๆรูดสั้นๆก็เหลือแต่ โรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ เดินที่สะพานปิ่นเกล้าครับ นั่นแหละครับเห็น สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ <laughs> วันก่อนผมพูดผิดเป็นสถานีรถไฟอะไรลืมไปแล้ว บางทีพูดแบบนี้นะครับก็คือ เอาหนังมานั่งดูตัดเสร็จมานั่งดู บางทีตัดไว้แล้ว1วันอีก1วันมาดูนี่ลืมนะครับว่าตัดอะไรไว้บ้างก็เหมือนเรามานั่งดูสดๆนะครับ ดูสดๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ บางทีผิดถูกนี่ไม่ได้เทคเลยนะครับบางทีไม่รู้ว่าผิดด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะชื่อดาราบางทีเลย พูดไปหลงนามสกุล กรุงศรีอยุธยาสาขาสะพานควายยังอยู่ไหมเนี่ย โรงเรียนสิริพินโยแล้วอยู่ตรงไหนล่ะครับนะครับก็ เอาไว้ท่านดู คนที่ ดูหนังเพื่อค้นหาสถานที่ ค้นหาอดีต นะครับเรื่องของดาราก็เป็นอดีตนะครับสมบัติก็ไม่อยู่แล้วนะครับ สถานที่ต่างๆในหนังนี่ก็ไม่อยู่ ก็จะมีแต่หนังเท่านั้นแหละครับที่ทำให้ เราดูแล้วเราเห็นอดีตนะครับ ว่า สมัยแต่ก่อนมันเคยมีอยู่จริงๆนะครับ คนสมัยนี้ถ้าไม่ ศึกษาอดีตก็จะไม่รู้ว่าอดีตมีอะไรมั่งดูรถเมล์เมื่อสักครู่เป็นรถเมล์หัวยาวนี่บริษัทกมลสุโคศลนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วครับทีนี้ก็12แฟลต12ตรงนี้นะครับก็คือแฟลตของการเคหะแห่งชาตินะครับ แฟลต12 <laughs> เดี๋ยวจะผิดอีกนะครับวันก่อนผมพูดแฟลต ดินแดง แฟลต1คลิปไหนไม่รู้ มีท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่ามันคือแฟลตที่ท่าเรือคลองเตย ผมก็ลืมไปเลยนะครับว่ามีแฟลตที่ท่าเรือคลองเตยนะครับจริงๆแฟลตที่คนรู้จักครั้งแรกก็คือแฟลตดินแดง ดินแดงประชาสงเคราะห์ดินแดงห้วยขวางนะครับที่คนรู้จักนะครับ พอมีแฟลตดินแดง แฟลตที่ห้วยขวางแล้วคนถึงจะเริ่มมีการสร้างแฟลตให้คนเช่าอยู่นะครับอยู่เรียกว่าประชากรประชาชนชาวแฟลตนี่แฟลตที่20กว่า แล้วจากนั้นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ อันนี้แล้วก็มีที่คลองจันทน์ สมัยที่ไปเรียนรามเนี่ยเพื่อนไปเช่าอยู่ที่คลองจันทน์ เช่าแฟลตอยู่ที่คลองจันทน์ก็นั่งรถเมล์จากคลองจันทน์ไปเรียนราม นี่คุณจุนทรงเล็กนะครับ เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะหลง ใช่ครับจุนทรงเล็กไม่ใช่ดาวน้อยดวงใหญ่คุณสายันจันทรวิบูลย์คิดสั้นครับจะกระโดดตึก จริงๆในฉากนี้นะครับคุณสมบัติเมธานีนี่กำลังท้อแท้ต่อชีวิต หางานทำไม่ได้ด้วยนะครับเขาคิดสั้นซื้อยาฆ่าแมลงมา เตรียมที่จะฆาตกรรมตัวเองพร้อมครอบครัวผู้หญิงที่พูดคุณดวงใจหทัยการ ขวาคุณรัตนพรอินทรกำแหงกำลังกล่อมคุณ สายันนะครับ คำพูดของคุณรัตนพรอินทรกำแหงที่กล่อมคุณสายันนี่คุณสมบัติเมธานีในเรื่องฟังด้วย นะครับ ก็ได้สำนึกนะครับว่าตัวเองก็ไม่ควรที่จะคิดสั้น นี่ ประชาชนที่มายืนดูนะครับเหตุการณ์ ไทยมุงนะครับคนจะกระโดดตึกนะครับก็เหตุการณ์ก็จบลง ด้วยดีนะครับที่แฟลตนะครับ อันนี้บอกว่าเป็นแฟลตดินแดง แล้วก็ห้วยขวางไปเลยนะครับกันผิดพลาดเพราะว่า ไอ้ที่อยู่หัวถนนก่อนประชาสงเคราะห์นี่เขาเรียก อันไหนดินแดงอันไหนห้วยขวางนี่ผมก็ยังงงนะครับ <laughs> เพราะว่า นึกว่ามีแต่ดินแดงห้วยขวางก็มีนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับที่เป็นฉากจบของหนังก็คือ เมื่อคุณสมบัติเมธานี สำนึกได้นะคิดได้กลับไปถึงบ้านปรากฏว่าจดหมายสมัครงานที่ตัวเองไปสมัครงานเอาไว้นั้นเขารับนะครับเขารับให้เข้าทำงานก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับเขาใหญ่ นะครับก็มีน้ำตกมี พื้นที่ทุ่งหญ้าที่กว้างขวางนะครับเด็กๆก็ไปเที่ยวกัน สนุกสนานจริงๆในเรื่องนี้ลูกห้านะครับจะเสียชีวิตไปหนึ่ง หนังสร้างค่อนข้างรันทดนะครับหนังเรื่องอ้อมอกพ่อนะครับ บางทีคนก็จะไม่ค่อยชอบดูนะครับหนังแนวนี้นะครับที่สร้างแล้วก็รันทด ถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่2019นี่หนังแนวนี้อ้อยแถมนะครับก็จะดูแต่หนังยิงกันต่อสู้กัน2519นี่พวกเสาห้าชุมแพนี่ฉายก่อน อ้อมอกพ่อนี่เอาไว้เรื่องสุดท้ายนะคนนอนหลับหมดแล้วก็ฉายให้ดูเพราะหนังมันไป เรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าหนังสมบัติไม่บู๊เลยก็ไม่ดูนะครับ นี่เด็กๆวิ่งขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่อยู่นะครับเด็กก็จะไปไหว้ศาล นะครับฉากจบของหนังเรื่องอ้อมอกพ่อก็คือฉากนี้แหละครับ ก็วันนี้คัดออกมาเฉพาะที่ดูแล้วรู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับใน กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเอามาให้ท่านดูนะครับ เด็กๆก็ซื้อดอกไม้เอาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อนะครับ จะมีในฉากในหนังที่เด็กเหล่านี้นั้น อยากจะช่วยแม่นะครับไปเป็นขอทานไปเดินขอสตางค์เขาก็น่าสงสารนะครับ ใครที่ต้องการดูหนังแล้วน้ำตาไหลก็ต้องดูเรื่องนี้แหละครับอ้อมอกพ่อ คิดว่าคงจะมีช่องอื่นเขาลงไว้ให้ดูแบบจบเรื่องนะครับของเราลงได้เท่านี้แหละครับ